สวัสดีค่ะ สวัสดีทีมงานพาราหกเม็ดน้ำเด้อ สาวผัวเผลอเอาขอเสียงหน่อย ยกมือบ่อยบ่อยบ่ต้องเกรงใจแต่งงานหลายปีบ่มีอะไรปนนี่บ้านรับไทยสามีเรื่อยมา มาถึงวันนี้ขอมีเอหน่อยความเฮียดปลดปล่อยไปบ้างเถิดนะ มาเดาหน้าหาดมาเดามาเดามาเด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 าป้าดผู้บ่าวเสือไล่คือแอวดีเถอะว่า ขอเสียงคนยังไม่มีเมียหน่อยจ้า ขอเสียงคนยังไม่มีผัวหน่อยจ้า เดี๋ยว อันนี้คนบ่มีผัวสิมาเต้นหน้าห้านนี่ของแท้ แต่ขั้นคนบ่มีผัวนั่งกรีดอยู่เก้าอี้นี่กำกึ่งอยู่เด้อ เพราะว่าย่านผัวนะบ่กล้าออกมา มาเดาหน้าหาดให้มันเฮฮาชีวิตชีวาระชุ่มระชวยใครเหงาใครทุกข์ลุกขึ้นมาปวนผู้นำความมวนขอให้รวยรวยมาเต้นหน้าหาดละมิตาคนละสวยสวยร่ำรวยร่ำรวยอันทุกทุกคน ป้าดผู้บ่าวทั้งนี้ก็มีแต่ผู้แอวดีๆแท้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะป้าป๋า ให้บ่มีผัวขอเสียงหน่อยเร็ว เออเออเออ เออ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 อ่ะเดาเดาเดา สาวพ่อเพื่อขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แหลกเหลวทำเลวอย่างใดอาเต้นนานให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อ โอ้ยอย่าให้อย่าด่าเล่นพาโลกภัยขอแม่สุขใจสักวันเถิดนะยังรักลูกผัวตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเห็นงานหลายหลายไม่ตายแน่แน่มันไม่ทางแก้ก็คือสุขสันต์ละยกขอจากเป็กจะค่อยออกอาการสุมผัวเผือนำกันมาเดือมาหามัว อ้าวเชิญเชิญขอบคุณครับผม ขอบคุณไอ้เต้าผมทองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ มาสาวสายเดียวสีดำมาแล้วมาแล้วขอบคุณพี่หนิงค่ะ FC ขาประจำทีมงานพารา6 เม็ดขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณหลายๆไอเอ้ย เฮ้ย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 ว้า ให้บ่มีผัวก็ขอเสียงหน่อยเร็ว เออ เออเออ เออเออเออ ขอบคุณค่ะ สาวพ่อเพอขอเสียง น้อยเร็วบ่ได้แหลกเหลวทำเหลวอย่างใดอาเต้นนาหานให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อข้าแม่ยากอย่าให้อย่าด่าเด็กเธอโลกภัยขอแม่สุขใจสักวันเถิดนะยังรักลูกผัวตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเหตุงานหลายหลายเมื่อตายแน่แน่มันไม่ทางแก้ก็คือสุขสันต์ละยกก่อนจากเป็กจังค่อยออกอาการซุ่มหัวเผือนำกันมาเด้อมามัวสาวหัวเผือนำกันมาเด้อมาหามวนอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หุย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 ขอบคุณครับผม จวดต่อจวดต่อไล่สาพี่ไออาจารย์นักดนตรีนำอย่างเดียวเด้อมานี่เด้อไม่ต้องเบรกไม่ต้องเบรก เนี่ยคึกคักขนาดคึกคักขนาดสาวเสียฟ้าคึกคักขนาด ปิดกระเป๋าแน่นอนเงินสีเฮีย บ่มีเงินดอก <laughs> ได้ค่ะ ขอเสียงนางฟ้าหน่อย อันนี้เอามาอ้างหรือเอามาให้อีหลีนี่ <laughs> ขอบคุณค่ะ น่ารักเหมือนคนให้เลยขอบคุณนะคะ สวยมากสวยเหมือนคนรับ ตะเว้นพ่วมสีโตกดิน นกกาบอยบินสู่โรงรังแต่ซุ่มเฮาชอบสีออกจากหัง อารมณ์แกงขอตังไปเที่ยวเสิร์ชเสิร์ชเสิร์ชไทยบ้านเอิ้นว่าแกงนางฟ้า ป้าแป้งแต่งหน้าพอกระเทิน ไล่สวดเช็คอินแล้วออกเสิร์นคำขอเล่าน้อเพิ่นให้โซคัก แกงนางฟ้า ฉายาผู้บ่าวเอิญสวยมาก อาแคบชันของคุณมาของคุณของคุณได้เอิญว่านางฟ้า เมาเหล้ากระเดาแงบแงบเอาผู้ชายกระเดางับงับนั่งฟ้าคือแหลบคือได้แท้ถึงแสงซื่อๆคือเขาว่าละเหือโอ้สุดยอด อ่านว่าไฟแสงสีเปลี่ยนเพียเป็นคุณมาพวกเขาแกงนางฟ้า มือนี่นะ สีผ้ามวนเตรียมเด้าเด้าทหารจัวทวนทวนบ่เป็นการรบกวนซุ่มเจ้าดอกนอละบ่เป็นการรบกวนซุ่มเจ้าดอกนอ และก็เอามาหัวสักทีหมอลำของแกงนางฟ้า ถ้าแปลงอกโลกเขาตั้งแต่หน้าเหลียวเบิ่งคอเบิ่งขาคุณเละดำคักแน่เหลียวเบิ่งคอเบิ่งขาคุณเละดำคักแน่ อ้าวหานี่พอตาได้ยินเสียงหมอลำแล้วก็แม่นบาไตบ้านเนื้อหูพึ่ง แผ่แว่มาแม่สู่รับแกงนางฟ้าสิแป้งโชมโดดดงดงแล้วก็เด็กดาวดาวใส่บูบาวที่บ้านที่บ้านในเพิ่นแนมแนมมาแล้วแหลกเป็ดแหลกไล่โพไล่สดแล้วก็แม่นอาหารอื่นหมู่พวกมาวันน้ำกันละเดละดอพี่น้องเอ้ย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 เฮ้ยเอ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 ้ยอะเด้อไอเด้อเด้อไอเด้อเด้อไอเด้อเด้อเด้อไอเด้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ป้าพี่น้อง เมื่อนี้จักสีเลือกเบิ้งผู้ใดมีแต่โตตึงหน้าเวที บ้าวเสือเหลืองกะสุดยอด ฟังนี่บ้าวเสือไล่กะคัก เสือแดงกะคักเสือแดงเขียวนี่กะแห้งคัก น้ำไอ้น้ำเอาเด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 า วู้ <laughs> อันนั้นคือเต้นเผื่อเพื่อนใช่ไหมคะ หมูมานับกัน6 7 8คนก็ต้องเต้นเดี๋ยวอายเต้นผู้เดียวเองมาสั่น แต่เราเต้นผู้เดียวกับบัตรประมาณ 2,000 ละละคอยว่า คุ้มค่ามากเฮ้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 วู้ สุดยอดเลยไอ อันทาวเวอร์นี่ก็แม่นเล่ากินผู้เดียวบ่คะนี่ มาแกงนางฟ้าคนสวยจ๋า ชายาผู้บ่าวเอิญขอเอวอาแคบชันของเพิ่นของเพิ่นของเพิ่นได้เอิญว่าหน้าฟ้าเอวมาเอวมา เมาเหล้ากระดองแงบแงบเอาผู้ชายกระดองงับงับนั่งฟ้าขึ้นแล้วปื้อได้แท้ถึงแสงซื่อๆคือก็ว่าละเออ อาจว่าไฟแสงสีเปลี่ยนเพียเป็นคนป้าพวกเขาแกงนางฟ้า คืนนี้นะ สิพาบวนอาเดาทหารอยู่ทวนทวนบ่เป็นการรบกวนซุ้มเจ้าดอกนอบ่เป็นการรบกวนซุ้มเจ้าดอกนอ แห่งเอามาหัวสัตว์นี่คือเอกลักษณ์ของแห่งนางฟ้า พาไปกกโลกเขาตั้งแต่หน้าเลี้ยวเบิ่งคอเบิ่งขาขึ้นเละดำคักแน่เลี้ยวเบิ่งคอเบิ่งขาขึ้นเละดำคักแน่ คนสวยของลูกอ้าวหานี่พอตาได้ยินเสียงหมอลำแล้วก็เหม็นบาดไตบาดเดือผู้พุกแผ่แว่ป้าแม่สู่รบแกงนางฟ้าสิแปลงชมดงดงแล้วก็เด็กดาวดาวใส่บุเบาที่บ้านที่บ้านให้เพิ่นแนมแนมมาแล้วแหลกเป็ดแหลกไล่โพไล่สดแล้วก็แม่นนาหาดอึดหมู่พวกมามวนน้ำกันละเดละดอพี่ดอกเอ้ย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 อะเด้อไอเด้อเด้อไอเด้อเด้อไอเด้อเด้อเด้อไอเด้อ ว้าวหมวกดำหมวกดำ ผู้บ่าวหมวกดำขอท่าแบบเด็ดๆได้ไหม โอ้ยมาเต้นดีเถอะน้อ อ่อนซ่อนเถอะน้อ ขอบคุณค่ะคนสวย ให้รูปบ่ ขอบคุณค่ะ ย่ำไดสีลูก <laughs> พาเดาต่อนะพี่น้องเด้อมากวันนี้น่ารักทุกคนเลย ขอบคุณที่ชูน้ำเด้อค่ะเด้อ อันมีไสยาไนบ่นี่ค่ะ <laughs> มาเซ็ตแล้ว ร้อนนิดนึงค่ะแต่สู้ไหวมาก แม่ห้างบ่ได้เลยไอ้ ขอแต่โดนๆแล้วค่ะรอสักครู่แม่ห้างเนาะได้เลยถ้าขอแล้วต้องมาเด้านะ ได้นะคะตกลงกันแล้วนะคะ แม่ห้างมหาเสน่ห์มื้อนี้จะบอกพี่น้องว่ามื้อนี้ปอมารับเชิญนะคะบางเพลงก็อาจจะได้บ้างบางเพลงก็อาจจะไม่ได้เพราะว่า บ่ได้ดิวกับอาจารย์นักดนตรีเพิ่นไว้ตั้งแต่ล่วงหน้านะคะ เสียงตะเวนจ้าเสียงตะเวนจ้านิดนึงก็ได้นิดนึง แสงตะเวนจ้าน้องยืนกลั้นน้ำตาโลบเงา รับมือไม่สุดเงา หาเขาบอกคือเก่าแล้ว จบแหละ <laughs> หนูขอเพลงหน่อยเอาอะไรคะ เปิดใจให้ขี้เล่าแหน่ปาดกับสิเป็นตาเสียอยู่ละถือแก้วเบียร์มาปันนี้เนาะ เอาขี้เหล้าพร้อม เปิดใจให้ขี้เหล้าแน่เปิดใจให้ขี้เหล้าแน่ ภาพลักษณ์ดูแย่แต่ฮักแท้ได้อายเปิดใจให้ขี้เหล้าแน่เปิดใจให้ขี้เหล้าแน่ ถึงน้องมาแก่แต่กะดูแลอายนะ เดี๋ยว นี่บอกขี้เราอ่ะ ไว้มาสิเป็นแต่น้อยเธอลาบ้านเนี่ย <laughs> โอ้ชอบเฉยๆชอบเฉยๆใช่ไหมลูกบ่ได้เกี่ยวว่าก็เป็นขี้เหล้าแต่แม่หนูเป็นขี้เหล้าใช่ไหมอ๋อ <laughs> ไม่มาสัน